ห่างหายกันไปนาน
ไหน นะปูเป้มาแล้ว
<laughs> พูดถึงเราใช้เครื่อง
food processor เหรอครก
โอ้ยคิดไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่างมันเถอะ
หอมอร่อยโดนผ่านฝีมือป้าเนี่ยอร่อยหมดเลย
ของไทย
สำหรับพริก
<coughs> สำลักอะไรหนึ่งพริกหรือว่าสำลักปะ
พริกพริก พริกพริกนี่เลยครับท่านผู้ชมจะต้องเป็นเหมือนเครื่องจิ้มแบบนี้
แล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศไทยนะคะ
โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับ 10 โมงเช้ากับรายการยอดเชฟไทยครับทาง YouTube กับ Facebook นะครับวันนี้นี่
ปุกไปมา
<laughs> ปูเป้มาแล้ว
<laughs> ห่างหายกันไปนาน
ไหน นะ
ไปทำอะไรนะ
ให้ <laughs> 2 เดือนที่แล้วเห็นท้องอยู่ไงตอนนี้ก็แฟบแล้ว
เห็นก็แอบอยู่ <laughs>
ตัวเล็กก็
ตัวเล็กก็ร้องแววแวอยู่
เดือนกว่าแล้วก็ร้องอยู่นี่ก็หนีให้นมเสร็จแล้วก็หนีมานะ
ใช่ค่ะ
มาเจอท่านผู้ชมหน่อย
กลัวคิดถึง
หายคิดถึงกันไงเพราะว่าเราอยากจะได้เมนูที่เป็นเมนูผักเนี่ยให้ท่านผู้ชมให้มีสุขภาพที่ดีนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับวันนี้ทำอะไรลูก
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกอ่องค่ะ
น้ำพริกอ่องก็พูดถึงว่าผักเพียบไปหมดเลยเห็นไหม
ใช่ ใช่
นับมะเขือเทศ3 อย่างแล้ว
ตามคอนเซปต์อย่างเดิม วันนี้เรามา3อย่างเลยเป็นมะเขือเทศเชอรี่
เชอรี่
มะเขือเทศท้อ
ท้อ
แล้วก็สีดาค่ะ
สีดา
ซึ่ง3ตัวนี้จริงๆ ถ้าวิธีการนับพืชนะคะ ให้อาหารจุลินทรีย์เรานับคืออะไรก็ได้ที่เขามีรูปทรงที่แตกต่างกันถึงมะเขือเทศ ก็เป็นสีเดียวกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขารูปทรงแตกต่าง
มะ
จุลินทรีย์ที่ผลิตเขาขึ้นมาที่เขาโตขึ้นมามันก็แตกต่างกัน
ที่ตัวเขา
ซึ่งก็มีประโยชน์สำหรับจุลินทรีย์ในลำไส้เราที่แตกต่างกัน
อ๋ อก็แตกต่างกัน
ก็มีอาหารใช่มีอาหารสำหรับจุลินทรีย์
มีอาหารจุลินทรีย์ที่แตกต่างกันไปด้วย
ที่แตกต่างกันด้วยใช่ค่ะ
ผลไม้หรือผักอะไรก็แล้วแต่ที่รูปร่างรูปทรง
ใช่
ถึงชื่อเหมือนกัน
ใช่อย่างพริกอย่างเงี้ยใช่
แต่รูปทรงไม่เหมือนกันก็คือให้จุลินทรีย์ให้อาหารจุลินทรีย์ในร่างกายเรา
ให้อาหารจุลินทรีย์ที่แตกต่างกันใช่ค่ะ
ที่แตกต่างกัน นี่ก็ 3แล้วสิงั้น
ใช่แล้วก็นับเป็น 3แล้วก็มีเห็ดมีเต้าหู
เห็ดอีก เต้าหู้
้ใช่ค่ะ
นะหอมแดง
หอมแดงพริกแห้งรากผักช
พริกแห้งรากผักีชี
กระเทียมแตงกวา
อันนั้นเป็นของแนมพูดถึงมะเขือเทศนะรูปเราพูดถึงรูปทรงก่อนละ
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องเป็นเรียกว่าอาหารจุลินทรีย์
อาหารจุลินทรีย์ แต่ทางสำหรับของป้านี่ทางด้านรสชาติ
นี่มาชิมกันเลยชิมกันเลย
ก็เทศเชอรี่เอาป้าชิม
เชอรี่
เชอรี่สีดา ความเข้มข้น
ความเข้มข้นสีดาจะเบาหน่อยเพราะมีน้ำเยอะส่วนเชอรี่เนี่ยก็จะเข้มข้นหนักไปรสชาติเขาหนักๆหวานๆเรียกว่า
เปรี้ยว
เนื้อสัมผัสนี่จะเหนียวน้ำน้อยหน่อยแน่นดังนั้นเราเลือกใช้อันนี้ได้เลยแต่เค็มอะ ไม่ได้ติดเค็มแบบใส่เกลือนะ แต่ว่าถ้าใส่เกลือได้ก็อร่อย นะอันนี้แล้วเชอรี่ก็บางๆครับเป็นกลิ่นมะเขือเทศบางๆสีดาโทษ
สีดา ค่ะ
ท้อ
คำใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ
<laughs> ท้อก็เป็นมะเขือเทศที่มีรสชาติเราพูดถึง3อย่างเชอรี่ ท้อสีดาลำดับนี้เลยนะเชอรี่ท้อสีดาในความเข้มข้นของตัวมะเขือเทศเพราะนั้นนี่เลยเข้มข้นในลักษณะที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ตามนี้เลย
แต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงอ่ะเชอรี่กับท้อเนี่ยไม่ใช่ของไทยไหมคะหรือของไทย
ของไทยสีดา
สีดาใช่ไหมของไทยหนูว่ามันอาจจะอยู่ที่พันธุ์แล้วก็ภูมิอากาศสภาพอากาศ local
ใช่ไหม
local เราอาจจะไม่ได้เหมาะกับการพูดถึงถ้าปลูกมะเขือเทศเนี่ยปลูกมะเขือเทศยากนะบ้านเราอ่ะไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายบางทีต้องใช้อุปกรณ์อื่นหรือสารอื่น
หลอก <laughs> หลอกมะเขือเทศ
โอเคเอาละมาทีนี้ เรารู้จักมะเขือเทศกันแล้วเพื่อเป็นน้ำพริกอ่องทีนี้เรามา
เตรียมเครื่องหอมต่างๆอันนี้หนูหั่น
เดี๋ยว
ค่ะ
หยาบๆหน่อยก็ได้
หยาบๆค่ะ
หยาบๆหน่อย
เราเอาทั้งก้อนเลยไหมคะ
ได้นะเหลือเราก็กินเองได้นะ
เอาเราทานเองอยู่แล้ว
ใช่ จริงๆทุกอย่างที่ทำนะทุกอย่างที่ทำออกมาเนี่ยจริงๆเราก็
ใช่เป็นมื้อหนึ่งของเราค่ะ เห็ดเอาหมดดีไหมคะ
นี่แหละ
โอเค
หั่นเล็กหน่อย ป้าจะสับรากผักชีให้ละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าถ้าอยู่ใน เครื่องปั่นผสมแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ทุกอย่างเละไปหมดก่อนที่จะรากผักชีจะเละไปด้วย ใครที่อยากผอมสงสัยต้องชวนมากิน อาหารเป็นจะพวกผักแบบปูเป้นะ
<laughs>
โอเค ใส่แล้วนะนี้นะ
ค่ะ
รากผักชี พริกเรา5 เม็ด อ่ะกระเทียม หอมแดงตามนี้
จริงๆ เราจะปั่นพวกเครื่องนั้นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ เห็ด ควรที่จะเป็นเอรันจินะเพราะจะได้เนื้อสัมผัสของเขาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีเนื้อสัมผัสแล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนจน
ใช่ไหม
จนเกินไปถ้าใช้เห็ดหอมอะไรพวกนี้มันก็จะ
แม่ป้านึกไปถึงเห็ดหูหนู
โอ้โห แบบป้าก็
เอ้า ใช้เห็ดเดี๋ยวบอกเห็ดอะไรก็ได้ไปเอาเห็ดหูหนูใส่ลงไปมันไม่อร่อยไงนะสัมผัสคนละอย่าง
แต่พูดถึงเห็ดฟางอ่ะ
เห็ดฟางก็ได้ไง
เห็ดฟางก็ยังได้นะเห็ดหูหนู
เหลืออะไรอีกไหม เหลือที่ป้าอย่างเดียวเลยฮะข่าใช่
นั่นไง เกือบลืมนะแอบอยู่อันนี้ให้ป๊าป๊า ซอย
นี่ เดี๋ยว
ต้องกระซิบ
ให้ทำไมนะซอยนะ
ให้ป๊าซอย
หอมกระเทียมลง
เราจะปั่นอันนู้นก่อนใช่ไหม
ใช่
พูดถึงเราใช้เครื่อง เขาเรียกอะไรคะ
เครื่องปั่นแห้งเหรอ
ไม่ใช่จะพูดอะไร
Food processor เหรอครก
โอ้ยคิดไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่างมันเถอะ เครื่องฉุนน่ะเครื่องฉุนของเครื่องฉุนน่ะมันก็เท่ากับเป็นเบสน้ำพริก
อันนี้นะคล้ายๆสิ
เพราะว่ามันเยอะพอสมควรนะคะสำหรับปริมาณโปรตีน
แต่ป้าอยากจะได้น้ำหน่อย ใส่น้ำเพื่อที่จะให้เขา หมุนให้ตัวได้เพราะนี่เป็น blender ต้องใช้ความชื้น
อย่างถ้าเรามีตัว เครื่องปั่นที่ปั่นของแห้งได้
Food processor นะ
Food processor
ก็ได้นะอันเนี้ยประมาณนี้ ก็ไม่น่าที่จะ
ใช่ค่ะก็จะหยาบๆหน่อยไม่ได้ละเอียด
ไม่ได้ละเอียดมากนะ
จนเกินไป
เสร็จแล้ว เราก็ใส่เห็ด
แต่หอมนะคะเนี่ยแค่เนี้ย
หอมอร่อยโดนผ่านฝีมือป้าเนี่ยอร่อยหมดเลย
ของไทย <coughs> สำลักอะไร
สำหรับพริก
สำลักอะไรหนึ่งพริกหรือว่าสำลักปะ
พริกพริก พริกพริก น้ำไม่ไปหน่อย คนดูทำบ้านให้บ่อยอย่างนั้นเลยโอ้โห ป้าทำอะไรก็ดูอร่อยหมด
ดูอร่อย
ใช่ มาใส่เต้าเจี้ยวหน่อย
ถือเป็นน้ำพริกอ่องที่ทำง่ายมากนะคะ
ง่ายนะ โอเค อันนี้ก็เป็นเหมือนโปรตีนเยอะนะจากเห็ดแล้วก็เต้าหู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสียดายนะเนี่ยลูกใส่น้ำไปเขย่าเขย่า เสียดายอ่ะพ่อ
เปิดไฟได้เลยนะคะ
ได้เลย ลูกผัดไป
ค่ะ
มะเขือเทศ หั่นเล็กเลย
โป๊ะปะทุโป๊ะปะโป๊ะปะ
เบาๆก่อนลูก เบาๆไว้ก่อน รอมะเขือเทศป้าก่อนเพราะว่าซอยอย่างเงี้ย มันจะได้เนื้อสัมผัสอีกอย่างนึงเพราะไม่งั้นมันเนียนไปหมดสับแบบเนี้ย จะได้เนื้อสัมผัสของ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศไงแบ่งใส่ไปก่อนกันกระทุ โอเคใส่มะเขือเทศทุก เติมน้ำมันหน่อยนะเดี๋ยวรถไปไหนไม่ได้ น้ำมันแล้วแต่เลยท่านผู้ชมชอบนี่เป็นน้ำมัน น้ำมันอะไรนะ
รำข้าวค่ะ
รำข้าวนะ ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ปลาใส่น้ำมันไปแล้วนะ ใส่เชอรี่ไปแล้วจากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะผัดไปเรื่อยๆอย่างนี้หน่อยให้เขาแห้งแล้วก็เข้ากันกับเต้าหู้แล้วก็เห็ดแล้วแล้วเดี๋ยวมาปรุงกันครับรอสักครู่ เอาละเราใส่เกลือแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปช้อนหนึ่งนะอุ้ยมันกระเด็น
ค่ะกับน้ำตาล ค่ะ
ไม่เป็นไร
แล้วก็ใส่ผงเห็ด
เอาใส่ผงเห็ดหน่อยช้อนหนึ่งก็ได้นะลูก นี่แหละโอเค
อ่า โอเคค่ะ
ทีนี้เป้ลองเอาจานมามะนาวหั่นให้ป้าสามแว่น
น้ำตาลทรายเกลือผงเห็ดเรียบร้อย
มะนาวบีบ โอ้ เป้เอาช้อนมา ชิม
ช้อนค่ะ
เดี๋ยวป๋าคนก่อน ลองซิลูก จิ้มติดอย่างเงี้ยโอเคแล้วนะ
น้ำจิ้มติด ไม่ร้อนนะคะ
ต้อง
อ่อน
อ่อนเลยนิดหนึ่ง น้ำตาลปี๊บ
เพราะเป็นเครื่องจิ้มนะคะเราต้อง
ใช่
รสจัดจ้านนิดนึง
จัดนิดนึงครับเป็นเครื่องจิ้มจะได้อร่อยเป๊ะบีบมาไหมน้ำเยอะนะบีบแรงๆจะได้มีกลิ่น
บีบแรงๆบีบแรงกว่านี้ป่ะฟ้าหมายถึง
หอม โอเคเอาได้แล้ว
เครื่องจิ้มน้ำพริกอ่องเราได้แล้วนะคะ
ทีนี้เราก็มาดูเครื่องเคียง น้ำพริกกัน
เราล้างมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ป้าอยากหั่นยังไงคะ
หั่นแบบยังไงที่ลูกชอบเลย
ธรรมดาอย่างนี้
ใช่หยิบง่ายๆเขากินกับผักสดอย่างเดียวนะเนี่ยกับแคบหมูใช่ไหม
ใช่วันนี้เรามีครับเต้าหู้มานะคะ
แทนที่จะเป็นหมูใช่ไหม
ใช่
มีที่เดียวที่นี่นะ
ใช่ที่คีนา
ที่คีนานะ
นะคะหั่นแล้วก็ไม่สวยล่ะ
มันต้มจืดใช่ไหม ไม่เป็นไร นี่ไงนี่มีอะไรอีกชีผักชี นี่แล้วก็
หนูมีดีที่แคปหนูเลย
แคบหมู
แคบเต้าหู้
เห็นไหมแคบหมูเราที่ทำมาจากเต้าหู้ โอ้โหแล้วก็
หิวแล้ว
นี่เลยครับท่านผู้ชมจะต้องเป็นเหมือนเครื่องจิ้มแบบนี้ถ้าใครชอบมะเขือเทศที่เยอะกว่านี้ก็จัดการได้เลยนะเพิ่มมะเขือเทศได้นะนี่มันหอมมะเขือเทศนะแล้วมันก็จะมีกลิ่นของเห็ดมะเขือเทศรวมกันแล้วมีความเปรี้ยวจากมะนาวบีบสด
แล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศไทยนะคะพวกหอมแดงค่ะ
นั่นเลยครบเลย
กระเทียม
ครบจะบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งน้ำพริกที่ไม่ต้องพึ่งเนื้อสัตว์
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องพึ่งเนื้อสัตว์
โปรตีนสูงด้วย
แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ
ใช่ค่ะ
โอเคได้ครับว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวชิมกันครับ ชิมต้องชิม นี่ แตงกวาอันหนึ่งนี่เห็นไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากซาบซึ้ง นะมีผักทั้งนั้นเลยแล้ววิธีการทำแบบนี้อย่างนี้เลยนะแล้วให้ข้นๆแบบนี้นี่เพราะว่าจะใสๆมากไม่ค่อยได้กินมะเขือเทศชัดมากนะ
ใช่ค่ะ ไม่เคย ค่ะ
เรียกว่าเสิร์ฟคู่กับผักกาดของสดพวกนี้โอ้โหแล้วแถมมีแคบหมูที่กัดแรงดังเมื่อกี้อีกเนี่ย
อือหือ
มันไม่ใช่ เหนียวเหนียวมาให้นะ
อือ
แต่ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ที่บ้านทำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำดูบ้าง
ใช่กัน
นะ นี่ยังเหลืออย่างนี้เนี่ยไม่ได้เหลือนะ ใส่ถุงเก็บแช่ไว้ถึงเวลาเราก็มาอุ่นก็อยู่ได้นานเลยจะเอาเตรียมผักสดไว้อย่างเดียวนี่แหละครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันเป็นเมนูนี่ของคีนา
ไข่คือซีถ้าใครอยากทานนะคะลอง pre-order กันมาได้
ใช่ทำไม่
ถ้าใครสนใจนะคะ
ถ้าไม่ค่อยชอบที่อยากจะทำเข้ามาทักเพจของคีนานะแล้วก็จะได้มีแบบนี้ส่งกลับไปให้ชิมกันแต่ว่าท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็กด subscribe
นะครับทำให้เราได้ถึงกันตลอดเวลานะแล้วเราก็จะได้มีสิ่งดีมาฝากท่านผู้ชมกันเอาละครับวันนี้ยอดเชฟไทยจบแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ 10 โมงเช้าทาง YouTube กับ Facebook แบบนี้แหละครับที่จะมีแต่เรื่องดีๆมาบอกท่านผู้ชมกันมีแต่รอยยิ้มครับท่านผู้ชมครับเอาละวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ